เมื่อวันที่ 9-11 มีนาคม 2565 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง คือ สหกรณ์ออมทรัพย์กลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมถุงพลาสติกไทยจำกัด มีสมาชิกรวมจำนวน 97 ราย สหกรณ์ออมทรัพย์เทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด มีสมาชิกจำนวน 1,341 ราย สหกรณ์ออมทรัพย์การยางแห่งประเทศไทย 1 จำกัด มีสมาชิกจำนวน 442 ราย และสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยแอลกอฮอล์จำกัด มีสมาชิกจำนวน
140
ราย การประชาสัมพันธ์กองทุนข้างต้น มีประธานกรรมการสหกรณ์ รองประธานสหกรณ์ คณะกรรมการสหกรณ์
และเจ้าหน้าที่สหกรณ์
เข้าร่วมรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจสำหรับการกู้ยืมในอนาคต พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และจะติดต่อประสานงานเมื่อต้องการใช้บริการเงินกู้จากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานต่อไป หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน